สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม มา วันนี้มาอยู่กับม้าขาวสวยๆแห่งพลับพลาชัยครับผม แม่สวยจัดครับคันนี้ แต่ว่าเขาจอดทำอะไรกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้อง เจ้าของรถ หนุ่มหล่อแห่งพลับพลาชัย โอ้ หม้อก๋วยเตี๋ยว4ใบครับ โอ้โห เขาทำอะไรกันโอ้รถติดครับพี่น้อง อีกแล้ว โอ้ ลอยแล้วลอยแล้ว ใส่ดินก่อนใส่ดินก่อน โซ่ไปเอาเสียมา นี่ครับติดครับพี่น้อง ลายดอกก็เริ่มหมดแล้วครับ โอ้ รอบที่สองครับ
ตุลีเนาะตุลีดิ
เดี๋ยวรอบนี้จะลงก่อนเพราะว่าถ่ายกับโทรศัพท์ ไม่ต้องลงคอม มันไงครับเสียวันนี้
สามรอบแล้ว
<laughs> เสียแบตมองกล้องหน่อยวะ
สามเที่ยวสามรอบ
<laughs> ขี้อายครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ติดปากบ่อเลยครับพี่น้อง โชเฟอร์แมคโครได้น้ำมันยังนี่
ยังเลยครับยังเลย
โอ้บอกเท่าแก่ไปแล้วไม่ยอมน้ำมันมาให้ลูกน้องนี่ หยับเด้อน้ำมันหมดนิด งานชะงักเลยนะครับ นี่ครับแมคโครเอา ผานนะฮะมาช่วย ดีดนะครับผม ฝาท้ายก็ทุกคันนะฮะ ใครที่รักรถ ก็จำเป็นต้องทำใจนะเวลารถติดครับพี่น้อง <laughs> อยู่ทั้ง3คันครับพี่น้อง คันขาวคันน้ำเงินนะฮะคันเหลืองอ่ะคันเหลืองอยู่นู่นนะฮะ ติดทุกคันครับ
ปังปังเยี่ยเลย
<laughs> เจอดินหนืดครับผม ดินแบบว่า เกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆนะฮะยังไม่ได้ตากแดดนะฮะก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ยังไม่ขึ้นนะ โอ้เอาให้พี่แบตไป จะดินเข้าก่อน
ช้ำเลย
นี่ครับกันชนก็เริ่มถึงดินแล้วฮะ <laughs> เสียแบตครับผม เสียแบตแห่งพลับพลาชัยม้าขาวนะฮะโอ้โหถังน้ำมันนี่ใหญ่มากครับผมใหญ่ไม่พอยาวนะฮะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวมัน <laughs> อยู่กับแมคโครคูโบต้าครับผมเสียลั่นฮะ สายพลับพลาชัยแมคโครตัวจิ๋วนะฮะตัวน้อยแต่ก็ทำงานได้ครับผม แต่ว่ารถดำนี่3คันครับผม3คันนี่กำลังพอดีฮะ ทำมากกว่านี้แมคโครก็สู้ไม่ไหวครับ นี่ครับจอดรอครับพี่น้อง ล้อลอยครับล้อลอย ดีตัวแล้วฮะเนี่ยครับติดปากบอเลยครับ KO8 ครับคันนี้ KO8E ครับพี่น้อง ความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึง
ไปสโม
แรงเหลือๆครับพี่น้องติดที่ว่า มันลื่นครับ
นี่เท่าเลย ผมรู้จริงก็
โอ้คันลื่นครับเจียบให้ทำไมเนี่ย
ไม่ได้เชื่ออะไรเชื่อ
เอ๊ะแล้วสเลงหลังมัดให้เองสู้แรงเนาะเบิ้ลเนาะโตบาน อ่ะ ลุยครับพี่น้อง ใส่ไม้ไม่ได้เดี๋ยวยางระเบิด นี่ครับเจ้าของแมคโครนี่ดูแลเป็นอย่างดีครับพี่น้อง เสร็จแล้วต้องเลี้ยงเหล้าขาวเป๊กหนึ่ง ไม่ต้องใช้เสียมครับพี่น้องมืออย่างเดียวครับ <laughs> โอ้โห <laughs> รอบนี้ดันตูดนิดหนึ่งก็ไปแล้ว แมคโครดะไดโตรั่วบอลกี่ บอลรามันเกี่ยวเอ๊ะ ตะกายตะกายหา พอรถไปตามมือแมคโครเหรอ อ่ะปล่อยลงมาแล้วครับตอนนี้ อยู่ด้วยกัน3คันครับม้าขาวครับผม และม้าน้ำเงินครับผม อันนั้นม้าเหลืองครับ <laughs> ใส่เหลือง เอ้า แป๊บแป๊บเอาดันตะโปกจุยเอ้า ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว หาทางอื่น ไม่ไหวครับพี่น้อง โอ้โห ผานนี่ใหญ่มากเลย เอยัวดันไดเวียเต้าอ่ะ ดันไดเวีย สนามเด้อ เอาไหมเอาไหม เอา ไม่ไปไม่ไป ไม่ไหวครับพี่น้อง เอาไงล่ะบัดนี้ ยืนแล้วที่เต้า ก็ดักได้ติด
ฮะ
ดักได้ติดดักได้ติด
ตัดที่แล้วเลย แล้วพี่ไม่ช่วยนายกตอนเลย ตัดที่ก็อันนี้เลย
ไม่รู้เขาพูดอะไรนะฮะผมฟังเขมรไม่รู้เรื่องครับพี่น้อง ผมเป็นคนใต้ครับ <laughs> น้ำมันมาแล้ว อ้าวว่าจะดีดตัวหน่อย อ๋อเอา ดีดเลยเอา <laughs> ตาตาตะกี้ต้องดีดพุ่ง อ่ะได้ติดเอา ได้ติด ใส่ดินรอบนี้ก็ อย่างน้อยก็ให้มันสูงขึ้นนะฮะมัน โอ้ ฝั่งนี้ใช้มือครับผมฝั่งโน้นใช้เสียม <laughs> เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของรถก่อน กันชนไปแล้วครับกันชนครับนี่ครับ <laughs> รอแล้ว ดักจนเลยได้กับเมียได้อ่ะได้แกบอกเนาะได้มันรึ้งเนาะ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็ไม่รอดครับผม <laughs> แม่ครัวน้อยครับ เป็นไงครับเสียพอจะขึ้นไหมวันนี้ ไม่ได้เส้นเจ้าที่หรือเปล่า
ว่าลงไปทิ้วเลย
บอลเส้นตายยมอนใบคูณสันวะ
เอาไปทิ้วจบเลย
<laughs> เสียแบตงานเข้าอีกแล้วครับพี่น้อง รอบนี้ดินสูงแล้วก็น่าจะไปได้ครับ
น่าจะไปได้นะ
บันได งดได้นะ
มองมุกมุก
ไกลต้องไกลก็มุกพ้อง จำโตได้ จำกองมุกได้กันชนจวนเลย ล้อหน้าก็ติดครับพี่น้อง เดี๋ยวดินล้อหน้าออกนิดหน่อย
เอา
อ่ะ
เราฟังเสียง
ฝั่งนู้นล่ะเป็นไงสกอตได้มือนึงเนอะมือเบา อันตราย ต้องดูดีๆนะฮะความปลอดภัยต้องมาที่หนึ่งครับพี่น้อง อ๋อไก่กองมุกได้เลิกนะให้ จะเปียกองมุก
យកទៅក្រោយតិចសិនបាទយោ ថយទៅក្រោយតាំងតិចមកជើងខ្លាំងទៅបានតែឈៀងកង់មុខចេញ
เอาไปพอทอด
ถือไว้หนู
เตี้ยมาที่มาปา
เว้ยเว้ยอันนี้เป็นของห้า อันนี้เป็นห้า พ่อเคยเดี๋ยวเต้าเลยเคยเดี๋ยว เสียแบตมือวะบักเลย ของหน้ามันดึงไม่ได้ อันนี้บักเลยไม่เตือนเวีย เสียรถ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง แมคโครดึงครับ จำไว้นะพี่น้องอย่าให้แมคโครเกาะตรงนี้ครับผมอันตราย
หักเลย
เบี้ยวเลยครับ
หักไม่ใช่เบี้ยวนะหัก
แต่แก้ไขได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะให้มันเสียนะครับ
ข้างในใช่ด้วย
ยังไม่ขึ้นครับ อันนี้เมียนมาดันตะปุกอ่ะ
เมียนแค่แบบ
ไม่
รัด
มาดันฝ่าท้าย หาดินออกก่อนครับพี่น้องปัดตูดนิดหน่อย เจอดินหนืดนะฮะก็ ต้องทำใจครับพี่น้อง เที่ยวไม่ได้ครับวันนี้ ติดอย่างเดียว เราเคลียร์ล้อหน้าก่อนครับตอนนี้ก็เคลียร์ล้อหน้านิดหน่อย
นั่น
เฮ้ยจระเข้ ใครปล่อยจระเข้ตรงนี้
โอ้โดนน้ำเต็มที่เลย
<laughs> ได้แล้วรอบนี้เอา ได้ล้อหน้าเรียบร้อยครับ ถอยเถอะ
นี่
ไหวไม่ไหวครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อย <laughs> เอ้ยด้านในสุด ยังลื่นอยู่ครับล้อยางไม่มีครับผม ฟรีล้อครับ อีกหน่อยอีกหน่อย สั้นสั้นสั้น โอ้ นี่โหด <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง รถแรงโพด แรงจน <laughs> ไม่โคละได้โดนแย่ เดินตราบ้านซะหน่อยเดินเกิดเลย อาหารที่ลงใหม่ครับพี่น้องดินมันหนืดครับพี่น้องหนืดยังไงฮะดูขาผมฮะ นี่ครับลูชาขมิ้นเนี่ย เรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจครับผมเสียบแบตนะฮะ JO8E ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะช่องใหม่นะฮะ ก็ยังไม่มีผู้ติดตามเท่าไหร่ ผมจะทยอยนำคลิปมาให้ชมเรื่อยๆครับพี่น้อง ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ